วันนี้ก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีเอามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งห่างหายไปนานมากก็เหมือนที่บอกว่าหัวหน้าเผ่าเนี่ยโดนแบนโดนแบนเกี่ยวกับ เรื่องราวของทางการทหาร วันนี้ก็เลยขอนายนายครับผมอยากพูดเรื่องราวเกี่ยวกับชายแดนไทยกัมพูชาหน่อย เหตุการณ์ที่มันร้อนอุเกิดขึ้นมันมีที่มาที่ไปยังไงบ้าง ไอ้ข่าวที่มันเกิดขึ้นมันมีข่าวเท็จข่าวลวงข่าวปลอมข่าวปั่นกระแส ข่าวเรียกยอดไลค์ต่างๆมาเยอะมาก ทำให้เนี่ยชาวบ้านมันแตกตื่นด้วยความที่ว่าฝั่งชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยก็คืออำเภอพนมดงรักตำบลบักได ตรงนั้นเนี่ยจะมีอยู่สองปราสาทด้วยกัน ถ้าเราไปทางบักไดเนี่ยบักไดออกไปทางขวาออกออกไปทางซ้ายไปประมาณสิบกิโลเมตรซึ่งเรียกว่าปราสาทตาควาย ปราสาทตาควายเนี่ยก็เป็นพื้นที่ของจ่าโกรอยยี่สิบสามพันสี่เสียชีวิต ส่วนปราสาทตาเมือนเนี่ยกำลังเกิดเรื่องราวที่มันเดือดเดือดขึ้นมาเนี่ยที่ไอ้เนี่ยวงเนี่ยนะผู้บัญชาการทหารเขมรพากำลังพลขึ้นมาร้องเพลงวิทวัดวิทวัดเนี่ยก็คือปราสาทตาเมือนตรงนั้นเนี่ยปราสาทเนี่ยมันประกอบไปด้วยสามปราสาทด้วยกันนะหนึ่งมันมีปราสาทอะไรบ้างหนึ่งปราสาทตาเมือนภาษาเขมรเนี่ยเขาเรียกว่าปราสาทบายกรีมสองปราสาทตาเมือนโต๊ดสามปราสาทตาเมือนธมปราสาทตาเมือนธมเนี่ยตั้งอยู่ทางทิศใต้อ่าก็เป็นปราสาทหลังสุดท้ายที่อยู่ในเขตแดนของประเทศไทยซึ่งโดยในปัจจุบันเนี่ยอดีตการที่ผ่านมาตรงปราสาทตาเมือนธมเนี่ย มันก็เคยมีเหตุการณ์เหตุการณ์เนี่ยที่มันซัดกันเปิ้งปังเปิ้งปังปึ้งปังเนี่ย แล้วเหตุการณ์นั้นเนี่ยหัวหน้าเผ่าก็อยู่เช่นเดียวกัน หัวหน้าเผ่าก็อยู่กับเหตุการณ์ต่างๆตั้งแต่ภูมะเขือ เอ่อเขาพระวิหาร ปราสาทตะควายปราสาทตะเมือนเนี่ยก็อยู่เหตุการณ์ตรงนั้นนะ ด้วยความที่ว่าปัจจุบันเนี่ยไอ้ปราสาทตาเมือนธงตาเมือนธมเนี่ยมันมีทหารของกัมพูชามาดูแลด้วย หนึ่งทหารกัมพูชาสองตชดกัมพูชาสามทหารไทยมีการดูแลร่วมกัน ทหารก็กำลังพลชั้นผู้น้อยด้วยความที่ว่าชั้นผู้น้อยเนี่ยนะก็คุยกันปกติไม่ได้มีเรื่องบาดหมางอะไรกัน แต่ไอหัวโจกที่สำคัญมันคือใครมันคือผู้นำ ผู้นำของเหล่าทัพที่พยายามจะสร้างเรื่องก็คือใคร วันที่สิบสามที่ผ่านมาเนี่ยนะ เนี่ยวงนะเนี่ยวงเนี่ยสมัยหัวหน้าเผ่าอยู่ที่ปราสาทตาเมือนธมปีห้าเจ็ดเนี่ยก็เคยไปกินขึ้นไปประสานประสานงานกันแล้วก็ไปกงกงเหมือนกัน มันเป็นคนที่แบบอย่างเงี้ยยกไหล่พูดจาแล้วยังยังยัง ไม่อยากจะพูดถึงอ่าไม่อยากจะพูดถึงตำแหน่งมันเอาง่ายคือเนี่ยวงผมไม่รู้ว่าคุณตำแหน่งอะไรอ่ะ แต่คุณเนี่ยพา พี่น้องชาวกัมพูชาเนี่ยขึ้นมาร้องเพลงบนตัวปราสาท นะทำให้ทหารไทยก็พยายามผลักดันออกไปเฮ้ยอย่ามาร้องตรงนี้ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่เราดูแลร่วมกัน ไอ้ที่คุณมาร้องเนี่ยมันก็หมายความว่าคุณเนี่ยพยายามจะบ่งบอกว่าไอ้ปราสาทตะเมือนเนี่ยมันเป็นของคุณนะ แต่มันไม่ใช่เรากำลังดูแลร่วมกันอยู่ ปกติที่ผ่านมาทุกๆปีเนี่ยเนี่ยวงเนี่ยจะพา ชาวบ้านพาพี่น้องพลเรือนของกัมพูชาเนี่ยขึ้นมาร้องเพลงตลอดทางการไทยเนี่ยพยายามจะปรามแต่ปรามไม่อยู่ แต่ล่าสุดเนี่ยสิบสามทันสิบสามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยเนี่ยวงกบเดินขึ้นมา พาพี่น้องชาวกัมพูชาเนี่ยมาร้องเพลงเอ็ดวัดไม่รู้ ร้องเพลงอะไรผมก็ไม่รู้เรื่อง สุดท้ายเนี่ยมันมีคำพูดหนึ่งที่ทำให้คนไทยเนี่ยโอ้โหเดือดแล้ว เดือดโอ้โหเริ่มไม่พอใจแล้วยิงคือยิงคนว่าถ้าไม่พอใจเนี่ยมายิงกันเลยไม่พอใจยิงคือยิง เนี่ยที่ผมเนี่ยที่ผมคุณห้ามพาทหารของคุณเนี่ยข้ามมาที่ผมนะ คุณก็จะไม่ข้ามผมก็จะไม่ข้ามไปที่ของคุณนะ เดี๋ยวหัวหน้าเผ่าจะพาไปดูสถานที่ต่างๆว่าสถานที่ปราสาทตะเมือนธมเนี่ยมันมีหน้าตายังไงอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
อันนี้คือเส้นทางเข้าไป โดยปัจจุบันเนี่ย ทหารของ ร้อยยี่สิบสามพันสี่นะครับ ทำการดูแลอยู่ ดูแลอยู่ในพื้นที่ของปราสาทตะเมือน ปราสาทตะเมือนเนี่ยมันประกอบไปด้วยฐานหนึ่งฐานหมูป่าสอง ฐานยี่สิบสองบีสามฐานสามแยก สี่ฐานร่มเย็นฐานป่ากล้วย ฐาน ก็มีหลายฐานเนี่ย เดี๋ยวพาไปดูในปัจจุบันนะครับ ซึ่งฮุนเอ่อซึ่ง ซึ่งเนี่ยวงเนี่ยเขาประกาศพูดต่อหน้าทหารไทยเลยว่า ถ้าทหารไทยเนี่ยข้ามไปฝั่งกัมพูชาเมื่อไหร่เจอเป็นยิง เนี่ยคือ หัวหน้าเผ่าอยากรู้ไว้ว่า ไปถึงแล้วจะเจอเป็นจะโดนยิงจริงไหม คืออยากลองของไงอ้าวเดี๋ยวไปดูพื้นที่ของปราสาทตะเมือนกัน เออ โอ้เจ้านายน่าจะมาเยอะ ว่าเจ้านายน่าจะมาเยอะ ว่ากำลังมีกระแสมีข่าวโอ้โหแล้วคนมาเที่ยวเยอะด้วยนะ นะ เนี่ยทั้งทหารทั้งพลเรือนเลย ยิ่งมีกระแสข่าวเนี่ยคนยังยิ่งมาเยอะเลยนะ
เหรอ อ่ะ ตรงนี้ก็เป็นเส้นทางที่เราเดินเข้ามาในตัวของปราสาทตะเมือน เมื่อเดินเข้ามาแล้วทั้งสองข้างก็จะเป็นสแลนสแลนบังอยู่ ไอ้ถนนเดินทางเข้าไปเนี่ยก็เป็นถนนลูกรังนี่แหละ ไอ้ตอนปีปีห้าสี่ที่หัวหน้าเผ่ามาอยู่เนี่ย ถนนเนี่ยมันก็เป็นลูกรังแบบนี้มันยังไม่มีคอนกรีตยังไม่มี อะไรต่างๆเลย อันนี้คือเส้นทางเข้าไปนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ประวัติศาสตร์ของทหารรบพิเศษ ถ้าใครเคยติดตามเรื่องราวข่าวสารของการสู้รบกันปีห้าสี่เนี่ย ก็จะเห็นว่าจะมีชุดของทหารรบพิเศษไอ้ยิงยิงยิง นี่แหละคือพื้นที่ที่ผมกำลังจะพาเดินเข้าไป เนี่ยสังเกตว่าหินโอ้โหสวย มีการจัดเรียงจัดวางเนี่ยสวยงามมาก หัวหน้าเผ่าเนี่ยก็ไม่แปลกใจหรอกที่เขาจะแย่งกันเนี่ย ฝั่งด้านหน้าที่เดินเข้าไปเนี่ย ตรงข้างหน้าประมาณห้าสิบเมตร ตรงนั้นคือพื้นที่ของกัมพูชาแล้ว เห็นไหม เมื่อเราเดินทางขึ้นเข้าไปเนี่ยจะเห็นเป็นตัวปราสาทเนี่ยใหญ่มาก เดินเข้าไปเรื่อย จะมีหินเนี่ยวาง เรียงซ้อนกันไว้ แล้วก็จะมีพี่ๆทหาร จากกองพันทหารราบที่ ยี่สิบสามพันสี่ ก็คือจังหวัดบุรีรัมย์นะ เอาเจอทหารทหารจะตกใจไหม ทั้งหมดตรง สวัสดีครับทหารอาย <laughs> ทหารหน้าตาดีว่ะ จะสังเกตได้ว่าเนี่ยจะเห็นคนเนี่ยเดินทางมาท่องเที่ยว ตรงนี้แหละคือพื้นที่ของเนี่ยวงที่ มันกลางใส่คนไทยอ่ะ บอกว่ายิงคือยิงเลยกูมาสนใจใครอะไรใครทั้งนั้นแหละ เห็นตัวปราสาทไหม เนี่ยก็จะมีพี่น้องชาวกัมพูชาเนี่ยเดินทางมาเที่ยว ยืนกันเนี่ยการแต่งตัวก็ สังเกตง่ายมาก เสื้อลายสก๊อตกางเกงยีนทั่วไปอ่ะ อ่ะดูด้านใน มาหัวหน้าเผ่าจะพาเดินไปดู ไอ้เส้นทางที่เดินไปข้างหน้าเนี่ยก็ ถ้ามองไปด้านล่างอะนะ มันจะเป็นพื้นที่ของกัมพูชาพอดี เนี่ยเดินไป สังเกตเนี่ยมันจะมีประตูทางเข้าอยู่ เชื่อไหมว่าไอ้ตอนที่ปะทะกันตอนปีห้าสี่อ่ะ กระสุนปืนใหญ่ก็มากระสุนลูกคอก็มานะ แต่มันมีเรื่องราวที่มันน่าเหลือเชื่อเหลือเชื่อยังไง เหลือเชื่อเพราะว่ากระสุนต่างๆเนี่ย มันไม่สามารถยิงถูกตัวปราสาทได้เลย หัวหน้าเผ่าก็คิดในใจนะว่า ตกลงในกัมพูชาเนี่ยมันยิงมั่วหรือว่ามันยิงไม่แม่นวะ กระสุนเนี่ยมีประสิทธิภาพหรือเปล่า เห็นไหม ไอ้ทางเดินไปข้างหน้าเนี่ยหัวหน้าเผ่าก็เดินไปเลยไม่สนใจอ่ะก็กลัวอะไรที่ไหนเล่ามันเป็นพื้นที่เก่าผมไง ฝั่งขวามือก็จะมีทหารกัมพูชายืนอยู่ อันนี้ก็พี่ของทหารหนึ่งร้อยยี่สิบสามพันสี่ อ่ะ เขาก็จะพาหัวหน้าเผ่าเดินไปดูพื้นที่ข้างล่างนะครับ
ไอ้ลูกระเบิดนะ พี่ไปรับมาสิบสิบสี่ลูก พี่รับมาแล้วพี่พันพัดเทปทั้งหมดเลยนะพี่กลัวมันแตก พอเจอเหตุการณ์จริงรู้ไหมทำยังไง พี่ทำอะไรไม่ถูก แล้วพี่แกะไปพี่ขว้างไปมันก็เด้งมาโดนใส่ฝั่งตัวเอง ขาขาดคนหนึ่ง จริงๆเนี่ยเนี่ยพอเนี่ยอย่างเงี้ยอันอันอันนี้คืออะไร
ชุดปฐมพยาบาล
อันนี้ first aid ใช่ไหมเออแต่ถ้าถ้าเป็นลูกระเบิดพี่เอามาพันพี่กลัวมันแตก <laughs> ไม่เวลาไอตอนยิงกันแม่งตอนยิงกัน มัวแต่อย่างเงี้ย มันซัด อาร์ พี จี มันใหญ่เลย <laughs> อ๋อห้ามลงไปถึงนู่นใช่ไหม อ๋อ ต้นไม้ใหญ่ โอ้อันนี้ไก่ฝั่งใครเลี้ยง อ๋อฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็เดินไปได้ใช่ไหม อ๋อแต่แต่คือ คือคือห้ามข้ามไปเลย อ๋อ
ข้ามข้ามไปเลย มันคือต้นอะไรรู้ไหมต้นอะไร
ไม่ทราบเหมือนกัน
บอก มาอยู่นี่นานยัง
มาอยู่ได้ห้าหกเดือน
ตุลานะ
เดี๋ยวดูทหารเขมรทำหน้าทำตานะ เราแพลนกล้องไปโดนมันนิดเดียวเนี่ยมันรีบโบกมือใส่เราใหญ่เลย แสดงความก้าวร้าวดูนะ ดูดูดูมันโบกมือนะไปไปไปกูไม่ให้ถ่ายกูไม่ให้ถ่าย อีไอ้เก่งครั้งเนี่ยโตฮะ เนี่ยไม่ค่อยจะมีพี่น้องชาวกัมพูชาเนี่ยเดินทางขึ้นมา เพราะว่าเขาเนี่ยอยู่ต่ำกว่าเรา คือเขาก็สามารถเดินทางมาเที่ยวได้ปกตินะครับพี่น้องฮะ ยิ่งช่วงนี้กระแสยิ่งมาแรงเนี่ย พลเรือนพี่น้องชาวบ้านก็พากันเดินทางเนี่ยไปเยอะมาก <coughs> จริงๆแถวเนี้ยมันเป็นพื้นที่การสู้รบมาโดยตลอด ฝั่งปีกซ้ายก็จะเป็นฐานพวก ฐานร่มเย็นฐาน ยี่สิบสอง บี ฐานน้ำตก ฐานสามแยก สมัยหัวหน้าเผ่าอยู่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ย ก็มาอยู่ที่ฐานตรวจการสามแยก ก็มาทำงานอยู่กับพวกทหารกัมพูชาแหละ เชื่อใจไม่ค่อยได้แล้วพวกนี้ อ่าเชื่อใจยาก จริงๆพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันมีการปะทะกันตอนปี ห้าสี่ ทหารไทยก็เสียชีวิตประมาณสิบนายนะ ซึ่งตรงนี้เขาเรียกว่าพื้นที่ของปราสาทตะเมือน แต่ถ้าเรามองไปทางปีกซ้ายเดินทางไปอีกประมาณสัก ยี่สิบ กิโล มันก็จะเป็นปราสาทตาควาย อ่าปราสาทตาควาย เป็นพื้นที่ที่จากโกะทหารของ หนึ่งร้อยยี่สิบสามพันสี่เนี่ย โดนทหารกัมพูชาเนี่ยยิงเสียชีวิต จนมีจ่าเฉียบชุดของทหารกองพันจู่โจม ต้องพากันเนี่ยไป มีการ cover มีการระวังป้องกัน ไปนำร่างของจ่าโกะเนี่ยออกจากพื้นที่ เห็นไหม เราสังเกตเนี่ยว่าเราอยู่สูงจากพื้นที่ของกัมพูชา หัวหน้าเผ่าเนี่ยก็สงสัยมาโดยตลอดด้วยความที่ว่าเป็นคนสุรินทร์เนี่ยนะ ทำไมเขาเรียกเขมรกัมพูชาว่าเขมรต่ำเขมรต่ำ เพราะว่าเขาเนี่ยอยู่ต่ำกว่าเราสังเกตได้เลย กัมพูชาเนี่ยอยู่ต่ำกว่าเราเราเนี่ยอยู่สูงกว่านะ เห็นไหมด้านล่างข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ของกัมพูชาหมดเลย ฝั่งปีกซ้ายก็เป็นพื้นที่ของการเอ่อเรียกว่าเป็นที่วางปืนกล ปืนกล M พวก เอ็ม เก้า สอง เก้า สาม ปืนกลนะนะ อาจจะมีปืนกลมินิมีหรือเปล่าหัวหน้าเผ่าก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวไปฟังเรื่องราวต่อแล้วกัน
แล้วมันนี่ก็มีข่าวออกต่างๆนานาไอ้พวกปั่นข่าวไอ้พวกสร้างกระแส ไอ้พวกนี้มันเอาง่ายๆคือถ้าผมเรียกพวกเรียกว่าไอ้พวกไอ้เดรัจฉาน มันพยายามสร้างความแตกแยกพยายามพยายามสร้างความตื่นตระหนกตกใจให้กับชาวบ้าน ไอ้ชาวบ้านฝั่งพนมดงรักก็โทรมาถามหัวหน้าเผ่าหัวหน้าเผ่า ตกลงเนี่ยไอ้รถถังที่เขาเคลื่อนย้ายกำลังพลทหารไทยเนี่ย มันเคลื่อนย้ายจริงไหม แล้วไอ้คลิปที่มันออกมาเนี่ยมันคือข่าวอะไร มันจริงหรือเปล่า ผมแค่อยากจะบอกว่าไอ้พวกเราเนี่ยไอ้พวกเลว มันไปเอาคลิปเก่าๆเมื่อปีห้าสาม ห้าสี่ไอ้รถถังเคลื่อนย้ายที่พนมดงรักเนี่ยเอามาลงเพื่อปั่นกระแสต่างๆเอ้า ในเมื่อมันทำแบบนี้เนี่ยถือว่ามันผิดไหมมันผิดมันเลวโดยตรง มันทำให้ชาวบ้านเนี่ยตื่นตระหนกตกใจบางคนเนี่ย หอบข้าวหอบของหอบเสื้อผ้านะจะพากันเนี่ยอยู่อพยพออกจากพื้นที่ เนื่องจากหมู่บ้านอ่าหมู่บ้านหมู่บ้านที่มันหมู่บ้านที่มันเคยได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์สู้รบเมื่อปีห้าสี่เนี่ย มันห่างจากปราสาทตาเมือนประมาณเกือบสิบกิโล มันก็ไม่ใช่เรื่องยากที่กัมพูชาเนี่ยจะยิง ไอ้ระเบิดเนี่ยตกมาใส่เพราะว่าที่ผ่านมามันก็โดนมาเยอะ โดนบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนเนี่ยมาเยอะมาก จนทำให้หลายคนเนี่ยโอ้โหต้องกลัวต้องตื่นตระหนกตกใจแล้วจะย้ายออกจากพื้นที่ สรุปคือข่าวลวง พวกเนี้ยเรียกง่ายๆคือไอ้พวกประเภทคนสารเลวนะ นะมันก็เป็นแบบนี้นะผมน่าเบื่อเหลือเกิน แต่ล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยนะล่าสุดใหม่ๆอ้อๆเลยเมื่อวันที่ยี่สิบก็คือเมื่อวานนะก็มีกำลังพลของรหกพันหนึ่งเนี่ยทำการเคลื่อนย้ายกำลังพลอ่าก็ประกอบด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ ไปฝึกผสมภายใต้รหัสคอปปโกสองพันยี่สิบห้า นอกที่ตั้ง ประจำปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ไอชาวบ้านก็เจอรถถังรถ เอ็ม วี รถเฮฟวี่ของทหารเนี่ยก็พากันตกใจอีกแล้ว จริงๆเนี่ยก็พากันเคลื่อนย้ายกำลังพลเนี่ยไปฝึกยุทธวิธีต่างๆที่ภูลำไย ไอ้ภูลำไยนี่ก็ตั้งอยู่ที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมานะบางคนก็ไม่รู้ ห่วงเนี่ยมันเป็นห่วงของการฝึกหมู่ตอนหมวด ที่ผ่านมาทหารของร้อยยี่สิบสามพันสามก็ไปฝึกอยู่ ไปเข้าตีตั้งรับรนถอย พอคุณมาทำสร้างสถานการณ์แบบนี้ทำให้คนของชาวบ้านเขาตกใจ นะหัวหน้าเผ่าก็ ก็ก็ก็ต้องเดินทางไปดูอะ ว่ามันจะยิงกันจริงไหมก็เดินทางไปดูเลย ก็เคยอยู่พื้นที่ตรงนั้นมาก่อน ปราสาทตะเมือนอยู่ตรงนี้ ฝั่งปีกซ้ายอาจจะเป็นฐานหมูป่าฐานป่ากล้วยขยับเข้าไปเนี่ยเป็นฐานสามแยก ซึ่งเขาเรียกว่าจุดตรวจการสามแยกเวลาเราส่องกล้อง night vision ส่องอะไรไปเนี่ยมันจะเห็นรถ ของทหารเขมรเนี่ยมันวิ่งไปวิ่งมา เออเขาเรียกว่าพื้นที่ของอะไรอ่ะ เออสายตะกูเออเรียกว่าสายตะกูนะเพราะไทยมันอยู่อย่างนี้เขมรเนี่ยมันอยู่ต่ำกว่าเวลาเรามองลงไปเนี่ยมันเห็นชัดเจน เพราะฉะนั้นแล้วนะพยายามอย่าสร้าง ข่าวที่มันเท็จข่าวที่มันไม่จริงทำให้คนไทยเนี่ยเขาตื่นตระหนกตกใจ ข่าวต่างๆเนี่ยเวลาเราเสพพยายามดึงสติคนดูไว้นะ หัดดูคลิปซะบ้างข่าวใหม่ข่าวเก่า อะไรใหม่อะไรเก่าถ้าเกิดจะมีการรบราฆ่าฟันกันจริงเนี่ย มันก็ต้องมีการประกาศทหารเนี่ยเขาประกาศบอกอยู่แล้ว เขาไม่ปล่อยให้ชาวบ้านต้องมาเดือดร้อนเดือดร้อนหรอก เพื่อนหัวหน้าเผ่าเนี่ยก็อยู่ฐานเยอะแยะแถวนั้นน่ะ ฐาน ยี่สิบสอง บี ฐานร่มเย็นฐานน้ำตกก็เยอะแยะไป มันก็เป็นพื้นที่เก่าเราอ่าก็พูดให้ฟังเพียงเท่านี้เรื่องราวเกี่ยวกับปราสาทตะเมือน